ครับก็มาต่อ อี พี สองนะครับผมก็ใช้สิ่วนะครับ กระเทาะเปลือกออกนะครับ เพื่อให้เกิดราดำนะครับขึ้นนะครับ แต่เมื่อเขาหายแล้วก็จะเกิดแผลใหม่ขึ้นนะครับประสานกันนะครับก็เป็นแผลปกติเลย ทำให้ ต้นอะโวคาโดมีน้ำเลี้ยงขึ้นนะครับ ไปที่ยอดโดยสมบูรณ์นะครับถ้าเปลือกไม่สมบูรณ์นะครับ การส่งอาหารขึ้นไปลำต้นก็ไม่ดีนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ค้อนตีสิ่วนะครับที่ผมซื้อมา ครับเตรียมไว้นักเลื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็น เมทาเล็กซิลนะครับชื่อสามัญนะครับผงสีชมพูนะครับนะ ผมก็จะ ละลายใส่น้ำนะครับครับ ครับ ประมาณหนึ่งหรือสองช้อนโต๊ะนะครับให้ข้นๆสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คนกันนะครับ เมื่อคนได้ที่แล้วก็ให้ละลายน้ำนะครับ จนทั่วนะครับเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะครับ เราก็เอาขึ้นไปทาแผลนะครับ ทาแผลที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับโอเคนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ พยายามทาให้ทั่วนะครับ แผลเขาก็จะแห้งเขาก็จะรักษาโรค นะครับ วันใหม่เราก็มาสังเกตว่า มีน้ำออกไหมนะครับมีน้ำเยิ้มหรือเปล่าครับถ้าไม่มีน้ำออกก็หมายความว่า แผลก็หายแล้วนะครับ เมทาเล็กซิลนะครับ ครับโอเคนะครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ